จีล็อกอะไรน่ะ
แมน
ป่ะจีป๊อก
ตอนนี้นะสำหรับใครที่อยากได้น้องหมานะเปิดจองนะครับผม
อ๋อเปิดจองได้แล้วเนาะ
ตอนนี้จองไปแล้วประมาณสามถึงสี่
ข้างล่างนะคุณลุงขนาดข้างล่างนะปิดนิดเดียวนะไอ้ปากแปรนั่นแหละมันคุกๆแล้วมันมันเอาตัวตะแคงออกเลยนะ
เพื่อนๆก็ทำตามเลย
แล้วก็ยืดออกยืดออกทีละนิดทีละนิด
โอ้แสดงเก่งมากนะแม่ดาเนี่ย
โอ้สุดยอดเลย ไม่ได้ก็จ้องมองว่ามันจะทำยังไง มันก็เอาตะแคงนะมันไม่ได้มันไม่ได้มุดแบบนี้มันตะแคงออก
ถ้ามันฉลาดอย่างนี้ บอก แปลบอกมัน
อันตรายจริงๆแล้วไอ้สองตัวน่ะขึ้นไปแล้วก็กระโดดลงมาเลยนะ
ให้มันฉลาดเหมือนหมา
เดี๋ยวยายอันนี้ให้ ไม่ได้ขยับนิดนึงได้ขอโทษโอเคโอเค
ครับ
ไม่
บ้านน้องลำ
เอาให้ไลท์ให้ พอยายทำคลิปด้วยนี่
ตำ
โอเค เรียบร้อยเนาะ
แซ่บ
อันนี้ยายถ่ายคลิปอยู่
เก่า เยอะ
ผู้ใดตามหมดส่วน
ค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ถามหาคนต่ำก่อน
เอาว่ามัน
เก็บสวนผมเด้อ
กินข้าวผัดกุ้งกับแตงโม
มีแล้วเหรอผม มีแล้วเหรอ
กำลังแทง ครับ
แซ่บมัน
เฮ้ยอร่อยนะคะนะคะมันเต่านะคะ
แตงโมกับปลาส้ม
โอ้ยนี่ก็ข้าวฮ้อน
ข้าวสวยมีไหม
อะไรเหรอ
ข้าวสวย
มีแต่หม้อข้าวหุงใหม่
อ่าไม่นะ
ๆจานเป็นไงไม่ได้จานไม่ตัดเลยนะ
มาเลยยินดี
หุงใหม่ๆเลยนะ
เอฟซีปรบมือปรบมือ
ว่า
กินข้าวหมดกล่อง
อืม
หิวไร
เออนั่นแหละ
เขามา
ตอนมานั่งเลยนะ
กินรถปั่นเนี่ย
มีแล้วมีแล้ว
บอกเอาสอนเสือมือตัก
ผู้เห็นกับเขานี่ละ
หมอช้อนตัก
เอาแต่สอนเนี่ยไม่ได้ก็ต้องเอาอย่างเลย
มันเรามันมีหน่อยมันรู้สึกเห็นหน่อยครับนี่
บอกใคร
แม่เบิ้งมันเนี่ยพักกระโดด
มาเหรอ
ตอนนี้ผมว่าพักกระโดดมันเป็นปุ่ม นี่ไงพักกระ
สลัด
ข้าวบ้านเสือหอมมากเลย
สลัดญี่ปุ่น
ข้าวหอมมะลินะเนี่ยอะ
มาจากประเทศญี่ปุ่นนะคุณลุง
เสือเอา
เมล็ดพันธุ์
ข้าวหอมมะลิน่ะ
เอฟซีเอามาฝาก
เขาซื้อข้าวหอมมะลิ
อืม
วันนี้ได้หวานถ้าเต็มแปลงแล้วแน่นเลย
แปลว่าเมล็ดมันแข็งแรง
เออเมล็ดมันแข็งแรง
ต้นหนาว เปิดมันหนา แสดงว่าเปลือกเปลือกมะนาวจะย้อนมาออก
ตอนแรกมันมาออกจนอันปลูกผักกาดขาวจนได้กินหมดแล้วมันจะออกที่หลังนั่นอยู่นะ
เปลือกแสดงว่าเปลือกมันหนา
อืมเปลือกมันหนา
เปลือกมันหนาเจ้าที่ว่ามันไม่ออกสักทีไงถึงว่ามันฟอมันไม่ฟอความชื้นมันถึงไงก็มันจะเพาะ
คล้ายๆผักชีนะก่อนมันจะออกได้
แล้วแรกคอยว่าโอ๊ยแสดงว่าเม็ดพันธุ์มันมาออกคอยว่า
อันนี้ลาบหมูเลยไม่ออกเลย
ครับ แล้ว เดี๋ยวบอกใคร
น้ำไม่หลังห้าใส่เลยนะ หลักสามนี่สามตึก
คุณภาษาอังกฤษนะคะคุณภาษาอังกฤษขอบคุณนะคะ
หลายคนแล้ว
คุณวิยานะคะ คุณภาษาอังกฤษคุณดาและรา
คุณตอนกินก็มาก
ภาษาอังกฤษไปกินข้าวด้วยกันเด้อ
คุณละติการนะคะ
ลุงคุณภาษาอังกฤษยังดีกว่าคุณภาษาไทยเลย
คุณภาษาอังกฤษกินข้าว
ผู้ใดว่าพูดมาไทย
กันอย่างอร่อย
ไม่สมอน
แล้วน้ำลายไหลเลย มาดูมาดูแล้วมีความสุข
คุณภาษาอังกฤษยังดีกว่าภาษาไทยอยู่เด้อ
แซ่บหลายด้วยพี่น้อง
ถ้าเลขห้ามาเยอะนะแม่ดาจะอ่านแบบรัว
คุณภาษาอังกฤษให้หัวใจพลังบวกคุณภาษาอังกฤษนะคะคุณอันดานะคะ สวัสดีค่ะแม่ดาสวัสดีค่ะคุณภาษาอังกฤษให้หัวใจพลังบวกนะคะ
ค่ะทีนี้ไปนอนกับ
นิพาพร
คุณดำรงสวัสดีค่ะ
คุณวิเศษคุณวิเศษ
ขอบคุณคุณบีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ
แค่นี้ก็มีความสุขหลาย ๆ แล้วพร้อมหน้าพร้อมตากัน
คุณเอสวัสดีค่ะ คุณใจแอนสวัสดีค่ะ คุณเอ่อคุณอะไรนะคุณแม่แม่
ป้าไป
แม่จินเหรอ
ป้าไปไหน
ถ้าเราคิดว่าหนาวมันก็หนาว
คะ อ๋อ
เราต้องคิดว่ามันไม่หนาว
อืม
ป้า
คุณอัมพรสวัสดีนะคะ
ป้าน่าจะกลับบ้านเนาะถ้าป้าไม่กลับบ้านป้าก็มากินข้าวกัน
ไปเลยนะ ไปธุระสกล
อ๋อคุณป้าไปธุระค่ะ คุณปั่นนะคะ
ไม่ว่าบ้านเลย
คะ
ไปธุระสก